เออที S <S ่ลอยดอาเนี hmm, so so mm ่ย hmm, ท like mm ี hmm, yeah. ่ลอยดอาเจลเนี่ยอ oh okay. ันลอยอันลอยเลียกเล่ฮิปฮอตที่นเนี่ยสวยเลยที่ไหนสลยอ่ะเออสลยจีบไบ่เฮะยี่บไม่聊嘿ที่ลอยดอาเจอเนี่ยมหาก่อนที่ทอดดื้นเลยที่ทอดดืเลยตื้ลเลยไงตื้นเลยที่ทอดดื้นเลยมหานี่ดื้นเลยตลอดตลอดทอดผื่อยมหาเมื่อวานนี้ขึ้นถึงนี่เลยนะสูงถึงนี่เลยแต่ว่าเช้านี้น้ำลดแล้วนะน้ำลดล้วเริ่มลดแล้วนะตรงนี้หายละเมื่อวานนี้ตรงนี้อ่ะใจรมเลยนะสูงมาก ตอนนี้น้ำลดแล้วนะทีเราเชียร์ทีเราเชียลีเลยทีเราเชียร์ลีเนี่ยโอ้โอ้โอ้แก่รูดเลยตอนนี้อันนี้ตอนนี้ตอนนี้ถือพอดีเลยทีเราเชียรอเดือลีกแล้เดือบัสติกก็ได้ฮิปบุรีเลยบัสติกก็ฮิปบุรีพี่ชายต้องล้างแล้วล้างหลังบ้านแล้วแต่ว่าตรงนี้ยังลดไม่หมดนะเหลืออีกหน่อยนึงตอนลดลงมาเยอะละน้ำเรื่องลดลงมาเยอะแล้วตอนนี้เลยหน่อยนึงแต่ว่าไม่รู้จะมีพายุเข้ามาอีกไหมนะนี่ตอนนี้ ลดลงมาเหลือเหลือเหลือตรงนี้นะตรงนี้ยังไม่ลดยังเหลืออยู่หน่อยนึงเดี๋ยวไม่รู้ว่าถ้าวันนี้ฝนไม่มาเติมช่วงบ่ายช่วงเย็นน่าจะลดนะตรงนี้น่าจะลดหมดเลยคือเราสาลีเนาะที่อย่างคือเราสาลีมาขอกันแน่แล้วว่ามุกุจูฝนลูกฝนเธยเหวอแต่ไม่ต้ว่าๆๆวเราื่องราวละชีล่าจีนี่เพื่อจะฟิกเฮอริย์หน่อยหลังบ้านละหลัลงบ้านละน้ำน้ำรดนละฟิกเฮอริฟริกเฮอริเว้ยฟิกเฮอริ บดบปลาเสียปกกจะปีกเปลือบลาที่โคนที่ดินเต็มไปหมดเลยเนี่ยล้างแล้วล้างแล้วเซกัลเลียเซกัลเลียเซกัลฮิลปุเลียเซกัลลีเซกัลลีเล่เล่เล่ทำเริ่มโดนแล้วนะโอเคโอเคไม่ถึงฝั่งโนเลยน่าจะเริ่มโดนละเช้านี้นะเช้านี้วันนี้นะทำเริ่มโดนละโอเคโอเคล่ติดปลาหลอดดาลีหนอเล่ติดปลาเกาะเล่ชอบปลากระเบปลาเข้ามากระบปลาในเกลือเล่ที่ท่าปลา ที่ได้เ itas, 点点 <c oughs> ล่นในปันนี้เราเดาหรือเล่นวันเราเดาหรือยังไงมาขอตะลุยเปรดไทยวันก่อนนี้ตรงนี้เต็มไปห,หมดเลยนะน้ำท่วนะ <c oughs> มว <c oughs> น,นี่น, ه, นะนี่เริ่มลดแล้วนะน้ำเริ่มลดเยอะละเมื่อวานนี้หลังนี้อปปอนี่ขึ้นไปถึงน้ำขึ้นไปถึงเอ่อห้องเอตู้เอเลยนะตู้เอเลยเริ่มลดแล้วนะตอนนี้เริ่มลดละฝั่งนี้ฝั่งชอปอมันไม่สุดอีหลวงเริ่มลดแล้วนะนี่ลดขึ้นมาหน่อยนึงลดขึ้นมาหน่อยนึงนะชาวบ้านยานสุด เฮ้ยรัดด้ยเหรเริ่มร้นแล้วเริ่มร้นแล้วฝั่งนี้เริ่มร้นละที่ลอดานี่หนอที่อดาเจนี่หนออดาเจนี่นด้วมาถอัดดมาดาลเจนี่นะอดีอ่ยดาลี่เลยมามหาก่นะอยเป็ดท้าทีเผ็ดทําไม่ผอหไ้่อดาลีเลยเออออไหนี้ไม่เชื่ออยู่เลยออี่บุพลาที่พลาเลยเรยกะปเลยเลยหลอดาลี่หนอ หลอดดาเจ็บพอวันีวนให้เรคกยมือให้ราบาหมอให้เราคิดว่าสำเร็จมาทำ็มเร้หถูเลมึงนะพอถูหีรเล่ตืท่ไ่ให้ถจริคุักไวถูจริคนนักไหมมนใหถูจริเล่หลอดดาวเลยเนะสวัสดีครับสวัสดีครับหลอดดาวหลอดเดินหลอดดาหลอดเดนโ้าถูรอที่เราดปเนี่ยฝานี่ที่หลอดดาวดโอ้ยากระตุ้ตลุยเฮซี่รืเปลาว่าจยางไร กาหน่อยก็หน่อยเรื่อยๆก็ุยอมก่อนไปเนี่ยดชวอลเาะเร่ไปก่อนแล้วซอยท่าน้ำเนาะหลอดดว่เราลมห้าพันซี่วะไปหาล้อโลตอยีดทอนี่เนี่ยเบกผ้ามาหาเนี่ยตัวเนี่ยหลอดดาวนีเนาะไปหลอดดาวนี่หาบ่ได้เราล็อเลี่โน่นอเลยเมื่อพัดทีเกีมือพัดทกจอตาบดเจอนนีเลยต่อไปก่อน้ท่าน้ำเนาะท่าน้ำนี่ ปัญหาคิดช่ยต่บุตรใจนอลินะว้ามาร์บอลว่ะดินนี่เหรอดินนี่เหรอดินนี่วันนี้ดินนี่ใจดินนี่ใจนะเชิดเถิดขี้นี้ตัวนี้เลยเลยว้าน่าเสียน่ียตัวนี้ใหญ่ดิทางนี้เราหน้าตาบลึกบุ้ครับน้ำเริ่มลดแล้วตอนนี้เหนือแดงจ้าที่ต้องมาช่วยหลังนะโอเค